ตอนนี้เรากำลังจะตัดกล้วยนะคะ กล้วยบ้านสวนค่ะ สวยงามมากค่ะนี่กำลังสวยเลยค่ะนี่แก่กำลังน่าทาน เดี๋ยวเราจะเอาไปส่งที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะ นี่ค่ะที่โครงการพึ่งหลวงค่ะ ท่านใดสนใจไปอุดหนุนได้นะคะ
<laughs>
สดจากทุ่งมุ่งสู่คนที่เรารักค่ะสโลแกนบ้านสวนทรงรัก แล้วก็ปลอดสารเคมีค่ะ ออร์แกนิกล้วนๆเลยค่ะ ว้าว สวยงาม คุณฝรั่งกับคุณแม่ยายช่วยกันมาเร็ว เราจะตัดกล้วยแล้วมาอันนั้นเดินไปที่ต้น เดินไปที่ต้นเดี๋ยวนี้จะเป็นคนตัด ให้คุณสามีจับมาน้ำมู come here please
หนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสอง
หนึ่งสองอ่ะโมนามูสวัสดีก่อนฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ morning พระเจ้าอวยพรทุกทุกเช้า แข็งแรงแข็งแรงอาเมนค่ะ
อาเมน
โอเค เดี๋ยวคุณภรรยาจะตัด คุณสามีจับตรงนั้นแหละ โอเค รอรอแป๊บหนึ่งโอเค โอเคค่ะ ขอตัวตัดก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ต้องดึง
ค่ะ นี่ค่ะ กล้วยบ้านสวนทรงรักค่ะ สดจากทุ่งมุ่งสู่คนที่เรารักเนี่ยค่ะ สวยงามมากค่ะ น้องอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ ทั้งที่ช่วงเดือนเมษาพฤษภาคือร้อนมาก แต่เขาก็สวยงามค่ะ เราดูแลอย่างดีนี่ค่ะโอ้สวยงามค่ะได้9หวีค่ะ ว้าว สุดยอดค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ